อัดก้าวต้องคิวแสนดีครับ มาดูอัดฟางครับ รถอัดฟางรุ่นใหม่ครับ ไปดูตอนอัดฟางครับ ตอนนู้นเกี่ยวยังไม่เสร็จครับตอนนู้น เหลือร่องเดียวครับ เกี่ยวได้ร่องเดียวก็ ตอนนี้เกี่ยวเสร็จแล้วตอนนี้อัดฟางได้ครับ รถเกรดคูโบต้าครับกันแรงครับ อ่ามาลองอัดต่อครับลองอัดอีกรอบครับ อัดฟางอัดฟาง
เดี๋ยวปั่นให้มันมัดกันนะพี่ วิ่งไป ปั่นนิดนึงก่อน
ฟางนี้อัดอัดไปขายก็ได้ครับอัดไปให้วัวก็ได้ครับ อัดได้หมดเลยครับ อัดอัดไปขายก็ ตกตกก็ สองพันกว่าครับ เอาเอาฟางไปขายก็สองพันกว่าครับสองพัน สองพันห้าสิบ ลูกน้องมาช่วยครับลูกน้อง ลูกน้องครับ พามาดู เครื่องอัดฟางของพี่ปินิตครับปินิต กำลังอัดฟางอยู่ครับ เกี่ยวก้าวแต่ก็อัดฟางนะครับ อัดฟางเก็บไว้ครับอัดฟางเก็บไว้ เก็บไว้ให้วัวกินก็ได้ครับเก็บไว้ขายก็ได้ ได้หมดครับฟาง นี่ครับอัดฟางได้แล้วครับ
รับได้หรือเปล่าพี่ข้าวเออเอา
เดี๋ยวปาไปดูข้างล่างครับ อันนี้อัดอัดยังไม่คล่องครับเพิ่งเพิ่งลงอัดครั้งแรกครับ
ลองฝึกไหม
เตือกเตือกขาดครับเตือกมัดไม่แน่นเตือกขาดก่อน ได้หญ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ได้ยา ได้ฟ้าอะไรอย่าง
เนี่ยครับ
จะพามาดูรถล้อนะครับ
ฟางครับฟางอัดครับ ฟางอัดเตือกขาดครับ ต้อง ปรับปรุงใหม่ครับ
พอดีแล้วนะ
รถเกตครับรถเกต ไม่ไม่ใต้รถไถครับรถเกตครับ รถไถต้องมีสองล้อครับ รถเกตต้องมีสี่ล้อ นะรถเกตต้องมีสี่ล้อครับ
ครับ ครับหน่อยพี่ขับเลยก็ได้
นี่ครับ
ผมจะดูระบบนี่ให้
ก็นั่งอ่ะนั่ง
ดูระบบอะไร เคลียร์พี่หน่อยนะพี่ ไอ้ตรงก้อนหนาๆพี่สโลก็ได้
ใส่ชิ้นหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
เราลองดูก่อน
ครับ
หมูจะขึ้นแล้วครับหมูขึ้นไปคุมครับ ไปดูระบบครับหมูครับ หนวดก็อันใหม่ครับหนวด
ถอยหลังเราต้องถอยหลัง
หนวดอันใหม่
ติดทาง ฟังกันถอยหลัง
อัดแล้วครับเริ่มอัดแล้ว เครื่องนี้ซื้อมาแปลงอยู่ครับแปลงมากครับคันนี้ เครื่องนี้อ่ะซื้อมาแปลงมากเลย แสนเจ็ดครับแสนเจ็ด อัดดีครับอัดดีเหมือนกันครับ อัดฟางครับ เนี่ยฟางที่ขาดครับ ฟางมาดูฟางครับ นี่ฟางที่ขาด ฟางก็ฟางตัวเหมือนกันครับนี่ตัวเหมือนกัน อัดได้ครับอัดได้ ฟางหนามากเลยครับ อัดอัดไฟฟางเทือกเทือกมันขาดครับเทือกที่อัดฟางมันขาด ก็ต้องแก้ใหม่ครับแก้ใหม่แก้ ระบบเครื่องใหม่ อัดอัดยังไม่ได้หนึ่งก้อนเลยครับ มาดูอีกรอบครับ อัดได้แล้วครับอัดได้แล้ว ครับ อัดได้เป็นก้อนเลยครับ ได้หนึ่งก้อนแล้วครับได้หนึ่งก้อนแล้ว ลูกน้องเดินตามครับลูกน้องเดินตามครับ เดินเก็บฟางครับเก็บฟาง ครับ อ่ะก็ดู อี พี หน้าครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากตาปะกายตาบดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ